สวัสดีครับโอ้จานโอ ไปมานั่งดูเท่าแก่ขับรถเงี้ย ฮะ
งานอันตรายต้องให้เท่าแก่เขา
โอ้มันเป็นงานอันตรายเปล่า ถ้าปาตุงว่าอู้อันตรายแท้ <laughs> นี่ครับโอ้วันนี้อาจารย์โอสบายเลยครับ
ไปแล้วขับไปแล้ว
มา ฮะ
สองชั่วโมง
ใช่ไหม
อยู่ตรงนี้เลยไปไหนก็ได้เลยเล่นที่ตมที่
นี่ครับอาจารย์โอมาคุมเท่าแก่ขับรถครับ บอกงานแบบนี้นี่ไม่กล้าเสี่ยงเนาะ จมมานี่เป็นเรื่องเลยนะ
พอเราเปิดหน้าออกไปเรื่อยมันก็ยิ่งจะจมแล้ว
ฮะ
เปิดหน้าออกแล้วเปิดไป
เอาไม้มะพร้าวมาสองต้นจบเลย ยืนบนไม้มะพร้าวตลอดนะ ไม่มีจม ใช่ไหมอาจารย์ แต่ถ้าอย่างเงี้ยเสี่ยงครับเสี่ยงเสี่ยงมากเลย อ๋อตรงนี้จะเป็น ที่ทิ้งให้ขี้หมูมันไหลลงไป อ๋อ นี่ครับตัวนี้จะเป็นฟาร์มหมูนะครับ ฟาร์มเล็กๆกำลังทำครับ
ไหนขยายนี่ผมขยายฟาร์มหมูอีก
ใช่ไหม
เออ เก้าสองร้อยมาเรียบร้อยแล้วกันนะ
จม
เอาไปสองร้อยจมแล้ว
ตัวใหญ่จมแน่ตัวใหญ่อะ
นี่ถือนะ
มันก็
หลุบเด้อหลุบลึกนั่นแหละ
โอ้งานนี้ งานเละเลยครับ
หลุบลึกนั่นแหละ
ตรงไหน
เอ๊ะตกเราลงกิโล
โด่งบ่ตรอ
เอ๊ะที่ไรอยู่หรือ
อ๋อ โชลือรือจำโอ้ยเต้แบบ ตรงนั้นจะมีตอไม้ครับ จานโอก็นั่งลุ้นครับ
นี่ก็นั่งรอเมื่อไหร่จมวะได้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 
<laughs>
ผมรอจนวาระสุดท้ายครับ
นี่นะ
นั่งรอว่าเมื่อไรจะจมบ่ <laughs> ไม่เราไม่ไม่ทำอย่างนั้น เราก็ภาวนาไม่ให้มันจมนะครับ
เรียกน้ำเขียวเลยเรียกน้ำเขียวมาลาก
ฮะ เอาไอ้ไอ้เขียวมรกตมาลากเลยใช่ไหม
แต่ทำไมกล้าลงไปวะไม่เข้าใจ
ใบมันใหญ่ไงลองใบเล็กดูวะ
ใบเล็กเรียบร้อยแล้ว
ใบเล็กจมแล้ว
ไม่ใหญ่เล็กก็ไม่สำคัญหรอกทำไมกล้าลงพูดถึงน่ะ
ไม่บางครั้งสิ่งที่เราว่ามัน มันจะจมมันก็ไม่จมนะ บางบางครั้งเราว่า ไม่จมมันก็จม
มันกะทิเลยด้วยนี่
ดูว่าน้ำไหลนะ โอ้น้ำแตกแล้ว
อาจารย์โอบอกว่าขุดฝั่งนี้ครับ
ไม่โกดแค่นั้นแค่หลักนี่เนี่ย
ฮะ ไม่ไหนเอ้าแล้วไหนเมื่อเช้าว่าขุดอยู่ตรงนี้ไม่ใช่
ไม่ขุดไอ้ขุดตรงไหนด้วยเนี่ยตรงนี้เอาออกหมดเลยบอก
ก็กดตรงนี้เลย ครับตรงนี้ออกหมด มันต้องย้ายขี้ตมไปนู่นอีกไงเข้าใจไหมพี่วิน
โอ้
อ๋อ ต้องย้ายขี้ตมไปก่อน
ดูดูมันสไลด์มาแล้วเนี่ยเห็นไหม ดินมันสไลด์วืดแล้วเนี่ย
ไม่มันมันติดกับสระด้วยไงน้ำมันซึมมาลงนอนลงแก้วเนาะ
ดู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 
ทุกอย่างซึมเจอหมู
เฮ้ยน้ำอะไรวะเนี่ย
โอ้ไหลแล้วไหลแล้ว
มันต้องมีต้นมะพร้าวเอามาด้วย
กี่ต้นครับ
เอาสักสามต้นประสองต้นสามต้น
เอ๊ะ เอามาทำไม
ดูดูไหลไปไปแล้ววิน ไหลแล้ว
ไหลแล้วครับไหลแล้ว
มันมีแข็งๆหน่อยว่าไปอย่างมันไม่แข็งไม่มีแข็ง
เรามาดูช็อตเด็ดกันครับ
เฮ้ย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 
เฮ้ย
อู้
เจ้าอะไรนะวาเลนไทน์ ลงโคลนครับ
อู้หูอันตรายครับ
ที่ลงต่อต่อ
เวลาอันนี้ขึ้นต่อครับเฮ้ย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 
เวลาไม่ต่อเลย
เฮ้ยเฮ้ย
เอาแล้ว
เฮ้ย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 
โอ้ทายากอีกแล้ว
เอาเอาแล้ววะงานนี้ ไม่เป็นไรครับ
ผมขุดหลุมไม่อยู่ตรงนั้นนะรอบ ต่ออยู่จะลงไปทำไม
เออเขาเก่งขับดีไม่เป็นไร ลบฝั่งนี้ไป
โอ้ ลุ้นครับลุ้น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 มากเลย
เฮ้ยฝั่งนี้เรียบร้อยครับ
โจมมันนั้นผมขุดตรงนี้ออกเฉยๆขุดหลุมที่เอาตอออก
<laughs>
เราลุ้นเราลุ้นไปแล้วครับไม่กล้ามา
เรียบร้อยครับปัดขวาไปแล้วครับ
โอ้ป๋าตุงนี่ลุ้นให้จมลุ้นให้ขึ้นนี่ โอ้ย
ไม่จะได้เอาไอ้ไอ้ส้มลายมาล่าไง
เนาะ
บัวไกล
ได้ป่ะ
ส้มไรก็มาไม่ได้หรอกทางแคบ
ทางแค่ เอาไอ้มาร์คทูมาก็ได้
เดินมา
นี่เธออันนี้ก็มัดเรา
ได้
ว่า อืม
ไม่ยากไม่ยากไม่ยาก
ยาก
มีตามนะ
เดี๋ยวเราขึ้นไปด้านบน
ไปดูเอา
เมนให้บัด
นี่ถ่ายมุมสูงนี่นี่นี่ถ่ายมุมสูง
อ๋อมุมสูง
ถ้าเกเขาขับอยู่แล้วผมไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่
ไม่เรามือเลยปีเกิน
ตอนนี้เราอยู่กับ โดรนครับ มุมสูง
อ่าเรามาลุ้นกันว่าจะกล้ามาไหมอาจารย์
นี่เจอบาดาล
เมื่อกี้จะกล้าเดินมาอีกไหม
ผมต้องเอา
<laughs> โอ้อันตรายมากครับทำงานแบบนี้ลุ้นมากเลย
ต้องเอาตรงนี้ก่อนอันนี้โกยไปก่อน
นี่ ลุ้นครับลุ้น
ลุ้นไปด้วย
ช่วงนี้นี่เจอแต่งานแบบนี้เลยเนาะขี้ตมขี้ตมเนาะ ทีมงานตัวหนึ่งนี่ แล้วเป็นไงที่นู่น
ไหน
เขาวิ่งกันยัง
วิ่งแล้วได้วิ่งกันสองวันแล้ววันนี้ฝนตกมั้ง
ฝนตกป่ะ
เนี่ยเนี่ยเลี้ยวบิดบ่อยก็อันตรายเลย ถ้าตัวเดินไม่แรงอยู่เว้ย
ไปบอกให้ลงมาเดี๋ยวไปขับเอง
พี่ไปบอก
<laughs> ลงมาเดี๋ยวให้จานโอขับเอง นี่ครับนั่งยิ้มอยู่นี่แหละ
ผมก็เดินมาเอาตัวนี้ออก
น่าจะเหนื่อยแล้ว
เดินไปนู่น
อ๋อจะเดินมานี่ป่ะไม่ไม่ต้องลัดมาใช่ไหม อ่ะไปแล้ว เออมอไซค์เก็บไว้เด้อ
เอาแล้วเรียบร้อย
มอไซค์เก็บไว้เด้อ
ขี้ตมแน่ๆโดน
อ๋อไม่เดินครับไม่เดิน ถ้าเป็นหัวหน้าโจรนี้เรียบร้อย <laughs> เอาเอา เฮ้ยเฮ้ย
จอดครับเหนื่อยแล้วอ่ะไปเปลี่ยน้
เฮ้ย โอ
ไปโชว์ฝีมือ
ใจหายมากเลยครับ
เดี๋ยวเราพาไปดูหมูครับ
เราไปดูหมูเยอะ
เราวันนี้มากินหมู
เอาไปเรียกอาจารย์ชายไปเรียกอาจารย์ชาย
เฮ้ยโย โอ้ยอาจารย์ชายครับ
อืม
จานจานชายไม่กล้าขับแล้ว นี่ครับหมู อันนี้เป็นพ่อพันธุ์ ซื้อมาเท่าไหร่ครับนี่ อันนี้ซื้อมาเท่าไหร่ครับ
หมื่นสาม
หมื่นสามครับ
เปิด
ไอ้ไอ้แดง หมื่นสามครับ
อ๋อเก่งนะ
อันนี้เป็นพ่อพันธุ์เลย
เกาะเก่งบ่
โอ้
โอ้
ครับกอกเก่ง
นี่ครับลุงแก้วบอกว่าเกาะเก่ง
กอกเก่งแปลว่าทับเก่ง
อืม
อันนี้อันนี้กี่หมื่น อันนี้หมื่นสองอันนี้หมื่นสองอันนี้หมื่นสามอันนู้น ตัวแม่ สอง
ไปเจรจาแล้วครับพ่อแกไปเจรจาว่าจะให้ ให้ชายบ้านนาขึ้นขับนะครับ ไปดูว่าชายบ้านนาจะขับไหม
เก็บแต่ไทยเดี๋ยวลุง
<laughs> อ่ะเริ่มอีกแล้วครับ งานนี้นี่เท่าแกเหนื่อยเลยครับนี่ต้องขับเองนะครับ เพราะว่าอาจารย์โอไม่กล้าเลย เพราะว่ากลัวจมนะครับ
ต้องมีไม้เพิ่ม
ฮะ
ถ้าดีสองคันจะได้อยู่
ทำไมนะ
เอามาสองคัน
ทำไงสองคัน
คันตักไปเวียงให้ดูกับทอยทอยมา
เลย
ได้
นึกว่าสองคันมาดึงกัน
ได้สองคันมาดึงกัน
จาน โอ้วันนี้รถน้ำมันออกงานครั้งแรกป่ะนี่
ไม่ได้รถน้ำมัน
อ๋อไม่ไม่ไม่ใช่รถน้ำมันแล้วเหรอ
เออไม่ใช่เขาซื้อฮีโร่เลยฮีโร่
โอ้รถเปลี่ยนแล้ว
เสียแล้ว ไม่แต่งซิ่งแล้ว
เป็นรถดูงานแล้วใช่ไหม ไม่ใช่รถน้ำมันรถน้ำมันแล้ว
ก็น้ำใหม่ๆเนี่ยอ๋อน้ำมาใหม่
หน้าเลี้ยวหน้าเลี้ยว
มีอ่ะคนนี้ก็พอได้อยู่
เนี่ยเสียมิ่งอยากเป็นตัวนี้แหละ เห็นไหม
ฮะ
เซิร์เก่งมากครับ
ใช่ไหม โอ
เนี่ยเสียมิ่ง้ชอบมาก
เดินถ่ายแต่หมูเลยครับไม่มาถ่ายรถเนี่ยถ่ายแต่หมูเลยปะตุง เออ อะไรกันเนี่ย
ไอ้นี่ตัวเซิงเลยครับตัว
ตัว <laughs> ตัวเซิงป่ะเอาไว้เซิงอย่างเดียวป่ะ
ตัวเซิงครับ
ปะตุงชอบหมูครับ ชอบอะไรที่หมูหมูนะ
ร้อน
คิดว่าจะมีจมไหมนี่
ไม่จมหรอก
ใช่ไหม
ล้อ
เพราะว่าดินน่ะมันเป็นดิน ดินทรายแข็งอย่างนี้ใช่ไหมพอรวมไปเดินไปเดินมามันเละ แต่เรื่องเซิงน่ะไม่จมหรอก อย่าเดินเยอะ แล้วก็หาต้นมะพร้าวมาสักสองต้น ให้มันเกินชั่วโมงนั่นแหละ
เอาหกล้อมาหกล้อเข้าไม่ได้
ไปไปต้ม
ที่โค้งไม่ได้หรอกที่ต้นม่วง
ใช่ไหม
ใช่ทางแคบ
ก็เทเสริมมาเลยเนี่ย
ที่เขาฝั่งนู้น
เทเสริมฝั่งนี้ไง
ที่เขา
เลย
ที่เขาแค่ตรงนี้บอก
แค่ตรงนี้เนี่ยทางเขายังเช่าเป็นปีๆเลยเข้ามานะผ่านเข้ามา
อืม
เอาทางนี้ก็ไม่ได้ครับติดสระ เข้าทางนี้ก็ไม่ได้ติดสระ
โอเคครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ